ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง Bear Gaming Channel นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาชี้แจงเรื่อง คือก่อนหน้านี้ผมได้ลงคลิป ผมโดนแฮ็ก ID ไปนะครับ ID RoV เนาะ ก็จะมาชี้แจงเรื่องนี้นะครับ เพราะว่า เรื่อง ID RoV นะครับ ซึ่งที่ผมแจ้งการีนาไปนะครับว่าโดนแฮก ID แล้วทีนี้ครับ คือการีนาเขาได้ตอบกลับมาว่า ไม่สามารถทำการกู้คืนได้นะครับ เพราะว่า มันเป็นการละเมิดกฎของการีนานะครับ ซึ่งมันมีผู้อื่นรู้ ID นะครับ ซึ่งมันเป็นการใช้ ID ร่วมกันแล้วทีนี้ไม่สามารถแจ้งได้เนาะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็แล้วกัน เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะ เอา นี่ครับ ต้องขอโทษ คุณนิมิตด้วยนะคะ แอดมินได้ประสานงานส่งเรื่องแจ้งแก้ไขนะครับ กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้ว แต่เนื่องจาก ID นี้มีการ ใช้งานผิด ข้อ ตามข้อตกลงนะครับ ของบริษัทการีนานะตามกฎครับ และตรงนี้ก็ไม่สามารถ กู้คืนได้นะครับ ตรงนี้ผมก็เสียดายนะครับ เสียดาย ID มาก ซึ่ง ID เนี้ยผมเล่นตั้งแต่ ยุคของ PB ผมเล่นตั้งแต่ Point Blank HoN FIFA 3 นะครับ แล้วก็มาต่อที่ RoV เนาะ เล่นตั้งนานแล้วครับ ประมาณ 5-6 ปีได้ ID ซึ่งก็ผมก็ เติมไปเยอะอยู่ เป็นแสนได้ครับ มูลค่ารวมนะเป็นแสน ก็เสียดายมากนะครับ ซึ่งก็มันก็เป็นการผิดของเราแหละ แต่ว่าผมขอแจ้งระงับไปแล้ว ไม่รู้จะระงับได้ไหม ผมก็ไม่อยากให้ไปตกอยู่กับคนอื่นนะครับ ถ้ามันกู้คืนไม่ได้ อย่างน้อยเราก็ระงับ ID ไปเลย เราก็ไม่เสียดายเท่าที่ แบบคนอื่นเขามาเอาของเรา แล้วทีนี้เขาเอาไปเล่นของเรา แบบ คือเราเล่นมาตั้งนานนะครับ ก็เสียน้ำตาจะไหลเลยทีนี้ โอเคครับ ไม่เป็นไรเนาะ แล้วทีนี้ผมจะมาแจ้งเรื่อง คือผม ได้ คือเลิกเล่นนะครับ เลิกเล่น RoV ถาวรไปเลยเนาะ เลิกเล่นไปเลย ก็ ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้ลงคลิปไปเนาะ ก็ถึง 150 วิวนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ 150 วิวนะครับ ซึ่งมีความสนใจมาก มันก็ทำให้ผม อย่างน้อยก็มีกำลังใจในการทำคลิปต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะย้ายมาเล่น PUBG เนาะ เป็น นี่ครับ ชื่อผม ก็หัดเล่น PUBG อยู่นะครับ ซึ่งก็ ไม่ได้ โหดอะไรมากมายนะครับ ซึ่งก็ไก่นี่แหละครับ ไก่คนหนึ่ง KD 1นี่แหละครับ ผมก็ได้สร้างแคนนะครับ เป็นแคนของผมเองเนาะ ชื่อแบร์ TH นะครับ ซึ่งใครก็จะมาเข้าก็สามารถเข้าได้เนาะ สามารถเข้าได้นะครับ ก็ มาอยู่เป็นเพื่อนผมได้ครับ มาเล่นด้วยกันได้เนาะ ก็ตอนนี้ก็จะเลิกเล่นเป็นเลิกเล่น RoV ถาวรไปเลยนะครับ นี่ครับเป็นของในคลังผม แต่ผมรีวิวให้ดูเนาะ ก็ได้เล่นมาสักพักแล้วแหละ นี่เป็นชุดเซตนะครับ ก็จะมี แค่นี้แหละ เป็นชุดซีซั่นส่วนมาก ต่อไปเป็นหมวกนะครับ หมวกก็ส่วนมากจะเป็นหมวกซีซั่นเนี่ยครับ อันนี้เปิดได้เนาะ อันนี้ก็เปิดได้เหมือนกัน นี่ก็เปิดได้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็น ของฟรีบ้างนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรโหด เยอะนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นของฟรีเนาะ นี่ก็เป็นของซีซั่น หมวกส่วนมากก็จะเปิดได้นะ หมวกสีม่วงนี่ก็จะเปิดได้ หมวกนี้ก็เปิดได้นะครับ สองอันนี้ก็เปิดได้ อันนี้เป็นซีซั่นนะครับ กระเป๋านี่กระเป๋าของซีซั่นนะครับ ส่วน skin นะครับ skin นี่ผมได้ส่วนลดมาเหลือ 10 บาทมั้ง ตอนนั้นได้จากกล่อง AirDrop นะครับ นี่ก็ AK ซีซั่นนะครับ นี่ก็ไปแลกชิ้นส่วนมานะครับ นี่ก็เป็นของถ้าเราขึ้นไอ้นี่ครับ ขึ้น diamond หรือขึ้น crown นะครับ จำไม่ได้ ซีซั่น 12 นี่ก็เปิดได้ครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นของซีซั่นเนาะ ก็มีแค่นี้แหละครับ ใช่ปะวะ ส่วนไหนก็เป็นคาซีซั่นครับ ส่วนพวกนี้ก็ กระหลงโป้งครับ ของกระหลงโป้งเนาะ SMG นี่ไม่น่าจะมี skin ครับ SG ก็ไม่มี skin ครับปืนคนเบาก็ นี่ก็เป็นซีซั่นเหมือนกันซีซั่น9ซีซั่น10ปืนพกก็ไม่มีนะ อาวุธประชิดก็จะมีดาบครับเป็นดาบ ของซีซั่นเนาะ อันนี้ก็ไปแลกมา รถก็จะมีรถนี่ ปิกอัพไม่มี skin นะครับซีดานก็จะมี skin มี skin เดียวเนาะ นี่ก็จะเป็นไอ้นี้ มอไซค์ก็จะมีแต่เกียร์จีนะครับ เรือก็ไม่มี skin นะ ก็มีแค่นี้แหละครับ ก็ได้มาชี้แจงเสร็จแล้วเนาะแล้วก็ ผมก็จะได้เลิกเล่น RoV เป็นการถาวรไปเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไร อะไรมันเป็นของนอกกายเราก็สามารถหาใหม่ได้นะครับ ใครเขาอยากได้ก็ ถ้าเขาไม่มีปัญญาเล่นก็ให้เขาไปครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เขาไม่มีปัญญาเล่นเองก็ ปล่อยเขาไปนะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ เรื่องสุดท้ายนะที่จะบอกนะครับ คือ ไม่ต้องให้คนอื่นนะครับ ไม่ต้องให้คนอื่นเนาะ เวลาหัดตัวเองก็พยายามเล่นเองกันนะครับ ก็ไม่ต้องให้คนอื่นเขาเล่นนะครับ จะไปให้ ID ใครเขาเล่นนะครับ ไม่งั้นมันก็จะเป็น กรณีเดียวแบบผมนะครับ ก็ เป็นเสียดายมากนะครับ มันก็จะเสียดายนะครับ ซึ่ง ID ตัวเองก็ประมาณ ก็เล่นมา 4-5 ปีแล้ว ก็เสียดาย ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เราหาไม่ได้แล้วก็หาใหม่นะครับ แล้วก็มีท่าเต้นนะครับ ท่าเต้นพวกนี้นะ ก็ขอบอกก่อนนะครับว่าไม่ อย่าไปให้คนอื่นรู้ ID ของเรานะครับ ไม่งั้นก็จะเป็นกรณีแบบผมก็ได้นะครับ มัน จะทำให้เรา ไอ้นี่นะครับ เสียความรู้สึกแล้วก็เสียกำลังใจเนาะในการเล่นที่เราเคยเล่นมานะครับ ก็เสียดายอยู่ครับ แต่ไม่เป็นไร เมื่อมันเสียไปแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เราก็ได้แจ้งข้อมูลไปแล้วเนาะ ผมเสียความรู้สึกตรงที่ว่าไอ้ ข้อมูลที่ผมยืนยันไปครับมันเป็นเอกสารของผมนะครับ
คือจั่งเคยใส่
อุ๊ย
ฮะ คือจั่งเคย
มันเป็นเอกสารของผมนะครับ ซึ่งมันเป็นเอกสารที่ถูกต้องนะครับ เป็นสำเนาบัตรประชาชนผมเองนะครับ ตัวนี้ก็ผมก็ยังไม่ได้ถามการีน่านะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่ามันเป็นเอกสารที่ถูกต้องของผมนะครับ ซึ่งมันเป็นเอกสารที่ยืนยันข้อมูลไปนะครับ ตอนที่ผมได้แจ้งยกเลิกอีเมลกับเบอร์ไปนะครับ โอเคครับ ถ้ายังไง ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้ทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ ยังไงก็ขอ กราบขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูเนาะ ใน นี้ครับ ยังไงก็ ฝากติดตามผมกันต่อไปด้วยครับขอบคุณมากครับ ทุกคนเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอลาไป เพียงเท่านี้นะครับ ก็
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a